สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ มาดูไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ ไพ่เขาจะเล่าเรื่องว่าเขาคนนั้นน่ะมาเจอรักแท้ในวันที่เขาเจอคุณ หรือเขามารู้สึกตัวว่าเขาได้เจอรักแท้ในวันที่เจอคุณ แต่ในวันนั้นน่ะ ก็อาจจะไม่มีคุณอยู่แล้วก็ได้ มันเกิดอะไรขึ้น เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ดูตัวคุณก่อน Knight of Cups The Tower 9 ดาบ แล้วก็ Knight of Swords Judgment คล้ายๆกับว่าตัวคุณอะผ่านเรื่องราวความทุกข์ความเสียใจอะ มา เยอะมาก บางครั้งหาเหตุผลไม่ได้ว่า เฮ้ย มีคนรักอยู่ดีๆ แล้วทำไมอยู่ๆมันก็จบแบบ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย จบแบบกระทันหัน หรืออยู่ๆคุยกันดีๆ แล้วก็บล็อกกันไปแบบนั้นน่ะ ไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาเจอทั้งเรื่อง ปุบปับฉับพลันกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวหลายต่อหลายเคส ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นในเรื่องราวของความรักนะ เรื่องอื่นก็เช่นกัน แล้ว คุณก็มีความทุกข์ทรมาน หัวจิตหัวใจมาพอสมควร พยายามจะหลุดพ้นจากในเรื่องราวตรงนี้ให้ได้ บางครั้งก็มีการส่งจิตส่งใจนะ ต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลว่าทำไมชีวิตจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทำไมเรื่องดีๆถึงไม่มาเกิดกับคุณบ้าง หาเหตุผลไม่ได้ แรกๆอ่ะก็จะเสียเวลากับการหาเหตุผล ฉันไม่ดีตรงไหน ฉันผิดพลาดอะไร พอมาหลังๆเนี่ย มันไม่มีประโยชน์แล้ว หรือคุณน่ะ กลับมาฮีลตัวเองสักระยะหนึ่งอ่ะ จนกระทั่งว่า เข้าใจแล้วว่าบางสิ่งบางอย่าง มันไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือมันเป็นความผิดของใคร มันอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของข้อกรรมก็ได้ หรือในเรื่องของสิ่งที่มันจำเป็นจะต้องเกิด เพียงแต่เมื่อเกิดแล้ว จะต้องแก้ไขแล้วก็รับมือกับมันให้ได้ คุณก็เริ่มนิ่งขึ้น แต่ก่อนคุณจะกระส่ำกระส่ายมาก ประมาณว่า ทุรนทุรายอ่ะ ไม่รู้จะหาวิธีแก้ยังไง จะมีความสุขจากภายนอก ไปหาเพื่อน ก็ยังแก้ไม่ได้ ไปเที่ยว มันยังไม่สุข มันขาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มาหลังๆก็เลย พยายามนิ่ง นิ่งแล้วก็พยายาม ไม่นำเรื่อง ที่มันเป็นความทุกข์เข้ามาใส่ตัว หรือมองว่า เมื่อมันทุกข์ได้ เดี๋ยวมันก็จะต้องสุขได้ มันจะวนเวียนอยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ไม่ได้วิ่งหนีกับความเป็นจริง แต่ยอมรับแล้วก็ปรับตัวเองมากกว่านะคะ ทีนี้มาดูเขาคนนั้น 9 ถ้วย Knight of Pentacles 3 ถ้วย 4 ถ้วย แล้วก็ 3 ดาบ เขาคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุข อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเอง และเขาก็ ไม่ได้ขาดเหลืออะไรในชีวิต มีความสุขดี เหมือนกับเมื่อแต่ก่อนเนี้ย ตัวเขาก็น่าที่จะเคยเบื่อในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เหมือนกัน เจอความรักก็เจอแต่คนหักหลังทิ่มแทงหัวใจ แล้วก็ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไม จะต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ตัวเขาน่ะ แต่ด้วยความที่เป็นเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ว่า ไม่ได้จมอยู่กับอดีตจนเกินไป เขามีเรื่องราวของ การเดินทาง การรักอิสระ แล้วก็เก็บซ่อนความรู้สึกเก่ง เพราะฉะนั้น เรื่องราวดราม่าหรือความทุกข์จะอยู่กับเขาได้ไม่นาน ในเบื้องนอกนะ ภายนอก แต่ภายในใจก็ยังคงที่จะ มีความทุกข์อยู่ เพียงแต่เขาไม่นำเรื่องพวกนี้ มาใส่ใจให้มันมากจนเกินไป เพราะกลัวว่ามันจะไปติดหล่ม แล้วก็ทำให้ชีวิตของเขา มันไปต่อไม่ได้ เพราะเขาวางเป้าหมายในชีวิตอะไรไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เยอะมาก โดยเฉพาะในเรื่องราวของความมั่นคง ของ บ้านเรือนของเขา ที่อยู่ที่อาศัยความเป็นอยู่อนาคตของเขา เนี่ยเขาก็เลย เปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการที่มาโฟกัสในเรื่องการงานมากขึ้น สนใจเรื่องความรักน้อยลง แต่มีในเรื่องราวของมิตรภาพ อยู่กับเพื่อน อยู่กับสัตว์เลี้ยง อยู่กับอะไรที่รอบตัวเนี่ย ที่ทำให้เขามีพลังงานที่ดีว่า ในเมื่อไปอยู่ในจุดที่มัน ไม่มีคุณค่า แล้วก็โดน กระทำมา เขาก็จะไม่อยู่ณจุดนั้น แต่เขาจะอยู่ในจุดที่มัน สร้างพลังงานดีๆให้กับเขา สร้างตัวตนให้กับเขา แล้วก็มีคุณค่ามากๆ นี่ก็คือเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ แล้วก็ เป็นคนที่รัก ความสงบ ถึงเวลาทำงานก็คือเต็มที่พูดคุยได้ แต่หลังเวลาเลิกงานหรืออะไรเนี่ย จะชอบอยู่ส่วนตัวของตัวเอง เรื่องงานจะชอบมาก เขาจะทำงานเป็นแบบเอาจริงเอาจัง เพราะเขามองว่าชีวิตของเขาเนี่ย จุดอื่นเนี่ยมันจับต้องลำบาก โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก แต่ถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย ถึงไหนถึงกัน เพราะเขาสามารถกำหนดได้ด้วยตัวของเขาเองใช่ไหม เพราะมันเป็นสิ่งที่ เราเป็นคนสั่งให้กระทำลงไป แต่ในเรื่องของหัวใจ ไม่สามารถที่จะ control ได้ในความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง นี่ก็คือตัวตนระหว่างคุณกับเขาเป็นแบบนั้น และทีนี้ไปดู ลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้เป็นเช่นใด 4 ดาบ Devil 10 ดาบ 4 เหรียญ The Sun เข้าใจว่าตอนที่คุณและเขามาเจอกันน่ะ พลังงานของคุณน่ะ มันเริ่มสดใสแล้ว จากการที่ว่า คุณ save จิตใจของตัวเองอ่ะ ให้อยู่ ในระดับที่มันมั่นคง แล้วก็ได้หันมาทำอะไรเพื่อตัวเองอ่ะมากขึ้น จนมัน เห็นผลออกมาดี จน ไม่ได้สนใจกับเรื่องราวในอดีตละ เพียงแต่อยู่ในพื้นที่ของ safe zone นั่นคือ ไม่ไปเสี่ยงกับในเรื่องราวของความรักอะไรใดๆ จะเก็บตัวเก็บใจไว้กับสิ่งที่ใช่มากกว่า แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่ ส่วนตัวเขา ตอนที่เจอกับคุณอะเข้าใจว่าเขาน่าจะเพิ่งจบกับอะไรมา เมื่อในอดีตอะ เนี่ย แล้วมันก็ยังติดค้างอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามลืมเลือนก็เถอะ แต่มันก็ยังมีพลังงานบางอย่างที่ค้างอยู่นะ เหมือนกับตอนนั้นน่ะ ที่เมื่อกี้เราดูว่าเขาพยายามที่จะทำเหมือนกับเข้มแข็ง เพื่อไม่ให้ใครมองเห็น แต่เขายังไม่ได้ผ่านกระบวนการเยียวยาแบบ ถูกต้องซะทีเดียว เพราะความมีอีโก้ของเขาไง ว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรนะ เขาไม่ได้เจ็บนะ ซึ่งจริงๆเขายังเจ็บอยู่ แต่เขาพยายามที่จะ ไม่ไป แก้ไขณตรงนั้นน่ะ ให้มันสนิทแผลมันประสานกันซะก่อน คือไม่ยอมรับกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่ มองว่าตัวเองแกร่ง ไม่ได้เป็นอะไร แต่ข้างในอ่ะยังบอบช้ำอยู่ มันก็เลยทำให้ยังมีพลังงานตรงเนี้ยหลงเหลืออยู่ ซึ่งแตกต่างจากคุณ ซึ่งกลายเป็นเดอะซันแล้ว มันก็เลยแตกต่างกันแบบนั้น ในเรื่องราวของความสัมพันธ์น่ะ 7 ถ้วย Queen of Wands Strength The Moon แล้วก็ Justice น่ะ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเหมือนกับต่างคนต่างก็ยื่นมอบสิ่งที่ดีๆให้แก่กันและกัน คำพูดคำจาการแสดงออกแบบช่วยเหลือกันในหลายๆเรื่อง แต่ในเรื่องของหัวจิตหัวใจน่ะ เข้าใจว่ายังไม่มีใครได้แสดงออกสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะตัวคุณน่ะ ตัวคุณไม่ได้คาดหวังถึงความสัมพันธ์แล้วไง แต่ตัวเขาอะ เขายังมีความรู้สึกว่า คุณเนี่ย มีความดูดีนะ มีความเก่ง มีอะไรหลายอย่าง ซึ่งก็ตรงกับใจเขาหลายประการเหมือนกัน เนี่ย ตัวเขาคิดแบบนั้น แต่มันทำให้ตัวเขาอะได้แต่คิด ใช้ความคิดเยอะ แต่การกระทำอะยังไม่กล้าที่จะทำอะไรมากมายไปกว่าการพูดการคุย แต่ความรู้สึกอะมันไปไกลแล้ว บางครั้งเขาก็รู้สึกอึดอัดว่าทำไมถึงต้องมารู้สึกกับคุณ ทำไมถึงมีอะไรหลายอย่างที่เขาจะต้องนึกถึงคุณในบางครั้ง ว่าเขาอะรู้สึกดีกับคุณ แต่เขาจะไม่ทำอะไร และเขาก็มองด้วยว่าตัวคุณก็น่าจะรู้สึกดีกับเขา แต่เหมือนกับตัวคุณอะยังไม่ค่อยได้แสดงออกมากมาย ซึ่งทั้งคู่อะกำลังปรับ balance กันอยู่ เข้าใจว่ามีความชอบกัน แต่ไม่ได้แสดงออก เพราะด้วยตัวคุณอาจจะมองว่าเขาอาจจะแค่ friendly กับคุณ ทำดีให้กับคุณก็เหมือนกับทุกๆคนไม่ได้แตกต่างอะไร ส่วนตัวเขา เขาก็จะมองว่าคุณน่ะดูดี แล้วคุณก็มีคนคุยเยอะ หรือมีคนเข้าหาคุณเยอะอะ จนกระทั่งว่าเขาก็อาจจะเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกหรือเปล่า ก็เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรมาก มีความเกรงใจในการที่จะเข้าหาด้วย นั่นแหละ บวกกับในเรื่องราวเดิมๆของเขามันยังคงค้างคาอยู่ เขาก็คิดวนเวียนอยู่แบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ขยับไปไหน ซึ่งตัวคุณก็แอบคิดเหมือนกันว่า เขาก็มีอะไรหลายอย่างนะ ที่ตอบโจทย์คุณน่ะ แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะยื่นมอบอะไรให้กับเขาได้มากมาย เพราะคุณกลัวว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ย มันก็จะเกิดในเรื่องราวของความผิดหวัง แล้วก็ทำให้ตัวคุณน่ะอาจจะต้องกลับไปอยู่ณจุดเดิม จุดที่ เคยงงว่าทำไม อยู่ๆความสัมพันธ์เข้ามาแล้วอยู่ๆความสัมพันธ์ก็ออกไป แบบไม่มีเหตุและผล ไม่อยากอยู่ในจุดนั้น แต่อยากอยู่ในจุดที่ว่า โฟกัสในการทำงานให้เยอะ รักตัวเองให้มาก และถ้าเกิดจะเจอสิ่งที่ใช่ ก็ขอให้เข้ามา ในรูปแบบของความชัดเจน ความจริงจัง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ตัวคุณก็อยู่ได้ และอยู่ได้ด้วยดีด้วย แต่คุณก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนกับทิศทางมันจะดีนะ รู้สึกแบบนั้นอะว่าคนคนนี้เข้ามาเขาก็มีอะไรดีหลายอย่าง เพียงแต่ บางครั้งเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย และลึกๆอะคุณก็มีเซนส์สัมผัสได้ว่า คุณกับเขาเนี่ยมันมีความผูกพันกันบางอย่าง บางครั้งก็นึกถึงเขา แล้วก็ เหงา ในบางคราว แต่คุณพยายามที่จะสลัดความรู้สึกนั้นออก เพราะคุณมองว่าคุณจะรอแต่เฉพาะ คนที่ใช่เท่านั้นน่ะ ถ้าไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวมันก็จบแบบเดิมอีก แล้วมันก็หาเหตุผลไม่ได้อีก ก็เลย สลัดความคิดนี้ออกไป ส่วนตัวเขาอ่ะ เนี่ย เข้าใจว่า10ถ้วยอ่ะ มันเป็นพลังงานของความเป็นคู่ด้วยนะ ความเป็นคู่ที่มันสามารถที่จะ พัฒนาได้ แต่ตัวเขาเลือกที่จะอยู่กันในจุดที่มัน ดำดิ่งมืดๆอ่ะ ไม่กล้า แต่ก็อยากได้ แล้วก็ทำให้ตัวคุณก็สับสนไปด้วยจากความไขว้เขวของเขาอ่ะ ว่าเขา มีสองขั้วอารมณ์ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ห่างหายไปเงียบ อันเนี้ยมันยิ่งทำให้คุณอ่ะเกิดความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะยังติดในเรื่องราวของการรักอิสระ ยังไม่อยากที่จะพันผูกกับใคร ในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ย เข้าใจว่าตัวคุณเนี่ย มีเซนส์หรือมีไซอะไรบางอย่าง การตระหนักรู้ได้ว่า เขาน่ะ จริงๆอ่ะเขาก็ต้องการคุณ แล้วก็รู้สึกเหงาไม่แพ้กับคุณเนี่ย 5ถ้วยเนี่ย เพียงแต่เขาอ่ะไม่ยอมรับกับความรู้สึกนั้น แล้วก็พยายามที่จะปฏิเสธ เพราะว่า ตัวเขาอ่ะเป็นคนที่ ไม่เชื่อในเรื่องราวของรักแท้ ในเรื่องราวของ บุพเพสันนิวาสหรืออะไรก็แล้วแต่เท่าที่คุณคุยกับเขามา คุณมองว่าคนคนนี้ยากต่อการเข้าถึงความรู้สึกมากๆ ก็เลย ปล่อยวาง แล้วคุณก็ ไม่ได้สนใจว่าคำตอบปลายทางมันคืออะไร การจะได้พัฒนาหรือเขาจะเดินมาสารภาพหรือมาแสดงออกอะไรที่มากกว่านี้ คุณเลิกคาดหวังอะ แล้วคุณก็อยู่ในจุดที่ The World ไว้วางใจ แล้วก็เชื่อมั่นว่า คนที่เป็นคู่ของคุณอะมันมีจริง แต่ไม่รู้ ว่าจะมาเมื่อไหร่ คุณจะดิวกับ สิ่งนั้น The Lover ถ้ามีในเรื่องราวของตรงนั้นจริงเนี่ย แสดงว่า twin flame ของคุณหรือ partner หุ้นส่วนของคุณเนี่ย เขาจะต้องได้รับพลังงานของคุณ แล้วเขาจะต้องตระหนักรู้ในรูปแบบเดียวกับคุณ มันจะจูนกันได้ง่าย มันจะไม่ยาก แล้วคุณเชื่อไหมว่า ในวันที่คุณน่ะไม่ได้สนใจนั่นน่ะ เพราะคุณคิดว่าคนคนนี้ ไม่น่าจะใช่ แต่เขาเพิ่งจะมาตระหนักรู้นี่ Hierophant น่ะ แล้วเขารับรู้ถึงพลังงานของคุณได้แล้ว ณ ช่วงเวลาเนี้ยเขาตื่นรู้แล้ว แต่ตัวคุณน่ะกลับมองว่าในวันที่เขาตื่นรู้ แต่ตัวคุณจะไปแล้ว ไม่เอาแล้วอะ เพราะว่าที่ผ่านมา คุณเฝ้ารอ การตอบสนองจากเขา หรือการแสดงออกจากเขาเนี่ยมันเนิ่นนาน คุณมองว่า ต่อให้เขารับรู้ แล้วอีกเมื่อไหร่ล่ะ เขาถึง จะมั่นใจแล้วก็เชื่อใจ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะกินเวลาเนิ่นนาน หรือคุณมองว่า ถ้าเขาไม่เชื่อก็เรื่องของเขา เพราะการเชื่อของเขามันอาจจะแค่เพียงเปลือก อาจจะยังไม่ได้ ลงลึกขนาดนั้นแบบคุณน่ะ เหมือนกับเขาก็ไม่น่าจะอินกับในเรื่องของรักแท้ คุณก็ ปล่อยแล้วก็ให้มันเป็นไป แต่คุณเชื่อไหมพอเวลาคุณนิ่งคุณปล่อยอ่ะ เขาอยู่ได้ แต่อะไร เขาไม่ได้มีความสุข เขารู้สึกเครียด เขารู้สึกท้อแท้หัวใจแล้วก็เหงามาก เพราะไพ่ใบจบคือ Two of Cups ก็คือในวันที่เขาอะ รู้ว่ารักแท้มันเป็นยังไง ก็ในวันที่เขาอะ ไม่มีคุณแล้วไง เพราะคุณไม่รอแล้ว คุณมองว่าการรักตัวเองของคุณคือรักแท้ แต่บางคน บางคู่อาจจะมองว่ารักแท้ก็คือการได้มาสานสัมพันธ์กัน เรื่องอันนี้มันมีหลายพลังงานนะคะ ก็เลยแยกกันไป บางคู่ก็ได้มายูเนียนกัน บางคู่ก็รักตัวเองแบบรักไม่มีเงื่อนไข ก็คือรักแท้เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าเนี่ย stay optimistic about your love life นั่นก็คือว่า มาจากสิ่งที่ร้องขอหรือมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาประทานให้ ความรักแท้น่ะ ถึงจะมีความแตกต่างกันน่ะ แต่ว่าทุกความแตกต่างอ่ะ มันไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย แต่ทั้งคู่เนี่ยเคยผ่านเรื่องราวของความรักที่ผิดหวังเสียใจมา มันจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีได้ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะยอมรับแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องราวของความรักแท้ว่ามันมีจริง แล้วก็จูนพลังงานได้ มันจะเกิดในเรื่องราวของแรงดึงดูด แล้วก็ช่วงห่างมันจะน้อยลง มันจะมีการดึงดูดซึ่งกันและกัน ปลอดภัยที่จะรัก ถือว่าเป็นการเรียนรู้ เพราะว่าดวงจิตสองดวงเนี่ย การรับรู้จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนดีอ่ะ อย่างน้อยๆ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆอยู่แล้วอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของสถานะ passion แรงดึงดูด แล้วก็คนเก่าจากอดีตชาติวนกลับมา ก็คือเป็นรักแท้เนี่ยแหละนะคะ Express your love ทีนี้มันจะไม่ช้าละ มันจะเป็นแบบก้าวกระโดดละนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ลองเอาไพ่ Angel Answer มาดูนะคะ ตั้งคำถามไว้ก็ได้ สัก 3 ข้อ จะเปิดเฉลยรอไม่ทันก็กด pause เอาไว้ อันเนี้ยสำหรับละ150 อันนี้เรียกว่า Angel Answer ถามตอบกับนางฟ้า อันนี้คือ The Romance Angel Romance Angel ก็คือมาเช็คความสัมพันธ์ว่ามีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ สั่งได้นะ ใต้ description ด้านล่างจะมีไลน์มันมีอยู่ 3 ลายอ่ะ เวลาเขียนก็เขียนแค่ลายใดลายหนึ่งก็ได้ เพราะยังไงก็ต้องไปอ่านทั้ง 3 ลายอยู่แล้วทุกเครื่องนะคะ ไม่ต้องเขียนมาคนคนเดียวทั้ง 3 ลายมันปวดหัว ข้อแรกไม่รู้ว่าคุณถามอะไร ไพ่จะตอบว่า the situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น ข้อ 2 ตอบว่า no ไม่รู้ถามว่าอะไร และข้อ 3 คุณพร้อมแล้วหรือยังนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ ยิ่งกดยิ่งเท่ากับว่าได้บุญ เพราะว่าเป็นการแผ่ในเรื่องราวดีๆ ไปสู่คนอื่นด้วยนะคะ มันเป็นการดูไพ่แล้วก็ได้บุญ แชร์ไปเยอะๆนะคะฝากอีกช่องหนึ่งด้วยก็คือไพ่พรหมยาน ในเรื่องราวของการถวายดอกบัวก็เหมือนเดิม สามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็โอนมาชุดละ 100 บาทนะคะ แพนก็จะดูจากชื่อนั้นน่ะที่สลิป ไม่ต้องเขียนอะไรมาเยอะแยะนะคะ แค่นั้นก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วก็จะไปจัดการทำให้นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ฝากสมาชิกด้วยนะคะ Super Thanks Super Sticker สามารถเข้าร่วมได้ ก็นำมาหักแล้วก็ไปทำบุญด้วยเช่นกัน และช่วงนี้ก็คือถ้าใครสั่งผลิตภัณฑ์ หนังสือหรือไพ่ ก็จะมีการ์ดที่เขียนโดยแพนพร้อมกับลายมือ แล้วก็เขียนชื่อ แล้วก็กำลังใจมอบไปให้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักๆนะคะ